สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด ชาแนลนะคะ
แกล้งบอก
ฮะ
ไหนอะน้องเพชร
พี่แกล้ง โอ้โดนพี่แกล้งร้องไห้
พี่คนไหนอ่ะ
คนนี้เหรอคนดื้อๆนี่เหรอ
แพตตี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
จัดการเลย
อ๋อ
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้
แพท
แล้วเป็นไงหายไข้ยังหายไข้ยังนี่
แกล้งน้องทำไม หายหรือยังครับ หายแล้วเหรอ
เสร็จถึง
เชตะเซมบามารู้เรื่อง
หายแล้วป่ะ
หายหรือยัง
อ๋อหายแล้ว
หายแล้วเหรอ
หายแล้วยังมีสืบขี้มูกอยู่สืบน้ำมูกอยู่
ไปหาหมอไม่ฉีดอีกไหม ฉีดยาอีกไหม
โดนฉีดบ่เมื่อวาน
น้องบอกไม่เอาแล้วฉีดยา
เออเอา
อ๋อดีแล้วดีใจแล้วดีหายแล้วโอเคนะ
หายแล้วนะเบื้องต้นนะ
แต่ว่า แกล้งกัน
นะ ยังไม่หายแล้วทีนี้ กลับมาเป็นอีกแล้ว
หม้อพัดลมมา ตะบุมให้จนใช้ที่ตะบุมให้
นี่ใน FC เบื้องต้นน้องเพชรหายดีแล้วใน
พี่เอิร์ธก็ทำปก
FC โดนพี่
อมยิ้มละเอิร์ธอร่อยละอมยิ้มนะ
คนนี้แกล้งจนร้องไห้แล้ว
มาถึงหน้างานแล้วนะคะเนาะ ก็จะขนของ ลงรถ
บาเป้า โอ้เฮ้ย น้องรถทรายรอเลยว่ะ
โอ้เดอะไม่หก
น้องนะตอนเด็กๆ
หรือเปล่า
ดูดิ
ไปนะตีไป
ฮะ
ฮะน้องรถทรายรอเลยดีมากเลย
ร่อนทรายรอเลยเหรอ
เออ
ไม่ยอม
โอ้สุดยอด
ฮะ
โอ้บาทสวัสดีครับ
มาโอ้ย
น้องทำหน้าที่นะ
น้องเขาร่อนทรายรอเลยเหรอ
เราไม่บอกวันเนาะ
พี่พลอยเหรอ
โอ้ยอ
พี่พลอยกับแม่เหรอ พี่พลอยคนเดียวเหรอหนูเหรอ
ใครร่อนทรายรอ
หนูทำหรือเปล่า
แม่กับหนู
แม่กับหนู
อ๋อพลอยแม่งที่
เออดีมากเลย
โอ้สุด
ขี่รถออกไปอะบ่
นี่
ยอดเก่งๆลูกสุดยอดสุดยอดรู้เรื่องรู้เรื่อง
กินลูกกินลูกลูก เก่งลูกลูกลูก
อันนี้เราไม่ได้บอกไว้นะเมื่อวาน
ไม่บอก
ไม่ได้บอกเลย แล้วเขารู้ได้ไงว่าต้องร่อนทราย
เก่งเก่งเก่งนะรู้หรือเปล่า
ก็น่าจะได้ร่อนแหละ
โอ้ดีดีดี
ดีดีดี
ที่ ไม่ได้บอกแล้วก็ทำเองนะ
หืม
ถ้าเราบอกว่าเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่
เราเพชรก็
เดี๋ยวเราไปผสมปูนก่อนนะครับ
ดีเลย เอาเพชรติดเสื้อใหม่เนาะ
กินยาหรือยัง
โอ้ยเก็บของก่อนนะลืม
เอาหน้าตาดี
โอ้นี่ชุดไดโนเสาร์ชุดใหม่นะเนี่ย
หน้าตาดีกว่าเมื่อวานเนาะ
วันนี้ชุดไดโนเสาร์วันนี้นะ
เมื่อวานนี้หน้าตาน้องแบบ ยังไม่ไหวอ่ะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
ลองใส่ยังเสื้อแขนยาวโดเรมอนอ่ะใส่แล้วเหรอ
เออ อันนี้สดชื่นเลย
ขนของนะคะเนาะ
เดี๋ยวเราไปขนของลง
เดี๋ยวเราก็ไม่ได้แล้ว
มาถึงแล้ว
ไปแล้ว
ข้าว
หมดเลย
พี่เอิร์ธ อ่ะ นี่นะ
ไม่ร้องแล้วนี่
นี่นะ
รอแล้ว
ไส้กรอกนะกินนะเดี๋ยวมันเสียนะลูก
โอ้ยแผลในปากก็ใกล้จะหายแล้ว
เดี๋ยว
ดีขึ้นแล้วนี่
ดีแล้ว
นี่
เราเข็มต้องพื้นเนี่ย
โดนเอากระติบข้าวส่งมาให้หน่อย
เหรอ
ดีหรือเปล่า
ผักค่อยนั้นนะเดี๋ยวค่อยจะไปล้างใหม่
กินก่อนก็ได้พี่เอก
ให้อยู่หมอฉีดยาน่ะ หมอฉีดยาให้อยู่
ติบข้าว
พี่เอกไปแล้วนะ
ให้อยู่บ่
หมอฉีดยาหนึ่งเข็ม
ไม่น้ำตาไหลบ่หมอฉีดยา
ขนข้าวขนโอ้
เดี๋ยว
น้องไม่รู้ตัวว่าโดนฉีดยา เก่งจัง
วันนี้ก็เห็นว่าหวานหน้าเบา
ได้ไหม
มาถึงก็น้องก็ตายรอแล้วนะครับนะก็
ฮะ
กำลังส่ง
เราก็
พี่เหรอ
บอกว่ารีบสีเลยทำการแล้ว
นะเดี๋ยวเครื่องก่อนไม่โดน
พร้อมบ่ต้องแปลงนะนอกจากอันคลิปไปที่เราอยู่ไกลๆเราต้อง
ขนของ
เพิ่มเสียง
ลงจากรถนะคะเนาะ
เดี๋ยว
เพราะว่าเพิ่งมาถึงบ้านน้อง
ครับ
ผักของแอดเอามาแอดจะเอาไว้ล้างอีก
การทำงานนะครับ
พี่บ่าวก็ วันนี้หายปวดแขนแล้วเหรอพี่บ่าว ฮะ
มันหายต้องทำอ่ะ
เหรอ
และแถวซีแมน
ไม่หายก็ต้องทำ
เปล่าอีกเครื่องนึง
พี่บ่าวบอกว่าไม่หาย
ไป
ก็ต้องทำ
เก่งไม่ตายอีกเก่งไม่ตายนะกินเห็นไม่ตาย
เหรอ
เก่งไม่ตายหรอ
ได้
มาถึงก็ไม่รอช้านี่
นี่นะน้ำนะถ้าจะกิน
ไฟของพี่เอกมันจะทำให้ใหม่อยู่ไหม ทำให้ใหม่อยู่
โอ้ย
ขนของลงรถนะคะ พี่บ่าวก็ขูดอันนี้เลยมาถึงแล้วนะ
ขึ้นปูนรอกันเลย
นางไปอีดพัดลมอีกมาโตจะดงอ้อไว้เปิดยอกพัดลมมายอกดีๆเด้อแกเด้อ
นี่ครับผู้ชมก็มาถึงก็ไม่รอช้านะ
เชื่อครับ
ฮะดึงดิโอ้ผมว่าตักใส่น้ำดูเอาน้ำออก
ไหวเปล่า
สาดน้ำเด้อหัวหน้า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ